มันไม่ได้นั่นน่ะมึงจะไปปา mosh pit ได้ไงกูมึงไปแพนหาแม่งตรงนู้นเหรอ
มาอยู่นี่
ไม่เห็น
มั่วจังวะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
แพงอย่างไกลเลย
One enemy remaining. Last player standing.
ไม่เขาเปิดประตู
สโมกมิดเปล่าเราไป
มันมีตัวมา
เฮ้ย มันไม่
เปิด barricade แล้วอะเขาเปิดไอ้อาณาเขตของเขา
ดูตรงนี้นนท์ดูนี่นะ
กูดูหลังนะกูดูหลังนะ
ดู
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เปลี่ยนออกมา
เฮ้ยมา
ไอ้นนท์ไว้ใจไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาหัวกูนัดเดียวไอ้เหี้ย
Last player standing.
สามตัว
กูกลัวกูกลัว
สามตัวมิน
โอ้โห
เอา300ไปแพนเอา300ไปแพนเอา300ก่อนมึงไปแพนเอา300ก่อนเนี่ย
วางสไปร์แล้ว
Wingman's
I 30 seconds left.
หน้ามึงอะหน้ามึงอะหน้ามึง
โอ้ย
โคตรคม
มอด
เฮ้ยไฟผู้ใด
ไปกูเนี่ย
ตาย145
ขึ้นแล้ววอแล้ววอแล้วไอ้มินกับไอ้เบียร์มันชอบยัดสกิล
อุ้ย
เลสตายเลยขวาขวามีความ
One enemy remaining.
อยู่ตรงหน้ามอส
ไม่วางตรงนั้นแล้ว
ไอ้เหี้ยระเบิด
เปิดมันลงไปซ้ายดิมันกลับมาหาพ่อมึงนี่
Last player
อุ้ยโดดเลย
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยระเบิดมันอยู่ตรงนี้มึงเดินหนีเข้าระเบิด
ฮะกลับแล้ว
เข้าได้เหรอเข้าได้เหรอ
I'll spike it down.
กูถามว่าเข้าได้เหรอ
Spike down A. Last player standing. Flawless.
โอ้ my god
เคลียร์ก่อนดิจะได้เข้าไปข้างใน
แต่ยืนอยู่ขวามือ
ใกล้อะ
Last player standing.
ซ้อนลาย
Spike down B.
หายเลย
มันไม่เห็นโดนตาบอดเลยไม่ได้
มึงต้องเล่นแผนแบบแรงบอลอยู่ควย
One dead.
130 130ตาตรงประตูประตูนัดเดียวตาย
One enemy remaining.
สวยมีอีกเฮ้ยสวย
ฆ่ากูซะด้วยไอ้เหี้ยโดน
ไม่กูจะยิงสเก็ตกูยิงครับ
Last
อยู่ดีตาเสียงบ้า
เฮ้ยอ๋อได้เฮ้ย
ถ้าเสียงบอลเขาตาทอง
แม่งอยู่กูคนเดียว
ช่วยจิ๋วเลยช่วยเบียร์
กูตาย
A.
Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a mood? Fucking around, not too bright, no. I ain't tryna tell you what to do. We're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Fuck on no Chanel. Super pretty, chilling, but it she can tell. From heaven, but I still put up with her.
โอ้ยเหี้ย
Spike down A.
ตอนแรกนึกว่าเดินถอยไปไหนได้ยินเสียงคน
Spike down A.
รู้สึกเหมือนด้านหลังจะมา
Last player standing. One enemy remaining.
Fucking around, not too bright, no. I ain't tryna tell you what to do. We're
โดนอะไรกันตรงฝั่ง
Baby, I ain't playing by your rules.
โดนตัวซอน
ไอ้มินเดินมาโดนแดกกับไอ้มินแดกไปแดกกับเฟส
โดนตัวเหี้ยอะไรกัน
ดูซอนไง
Fucking around, not too bright, no. I ain't tryna tell you what to do. We're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be cut, but she trying to arrest me.